มาไม่แน่ in the house MVP ชาบี10,000วันนี้เราจะมาสอนกอไก่ถึงฮอนกฮูก มาฟังกันเลย Let's go.
กคคคคคงจชชต
ชยดตททนดตถ
ททนบปพฟพฟพม
ยรลวสสสหลอ
ลับสาบอย
ให้เรียนแต่ไม่เรียน ให้เรียนแต่ไม่เรียน วันวันไม่ทำอะไรได้แต่นั่งหัวเกียนทำมาเป็นเซียน แต่มึงไม่เรียน เห็นหน้ามึงแล้วกูเลยอยากอาเจียน
เวลาเขาเรียนออนไลน์มึงชอบทำอิดออด มัวแต่ทำออดซอดระวังจะไปไม่รอด กูชื่อช้าก็อยากจะสอนไว้ แต่ไม่รู้พวกมึงจะฟังไหมกอไก่ถึงฮอนกฮูกต้องได้ไหม มามามาพี่ชาร์ปจะสอนให้
กคคคคคงจชชต
ชยดตททนดตถ
ททนบปพฟพฟพม
ยรลวสสสหลอห
คนอื่นก็ได้แต่เกรด4แต่ผมเรียนผมได้แต่เกรด5สมองก็เหมือนจระบีเพราะฉะนั้นพวกมึงจะทำเป็นห้าวมากครูยกให้ผมนั้นเรียนเก่งนักเรียนประเสริฐที่โคตรจะดีเด่นอยู่กับไอรอนบอยโคตรจะเจ๋งเจ๋งในขณะที่พวกมึงยังร้องแต่เองเอง
เดี๋ยวมีขนมปลอบใจนะคะมีขนมปลอบใจค่ะนะคะมาเด็กๆบ้างเด็กๆบ้างเดี๋ยวเราแข่งกันจับนะคะจับเวลาใครพูดคำว่า
ไม่ใช่แค่เพียงภาษาไทยที่ตัวผมนะพูดได้ อังกฤษจะลาวหรืออีสานไอตัวผมก็พูดง่าย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮึบฮึบฮึบ โอ้โห7.78อันนี้ยังชนะอยู่ ไปค่ะ2แล้วลูกเลย3วิเลย4วิไปค่ะ5วิไปค่ะ6วิ7วิโอ้โห8วิ9วิ10วิ11วิสุดยอด รับของรางวัลไปเลยมาแล้วนี่นะคะโอ้โห
อาหารอีสานอาหารอีสาน
ซิมเบิงซิมเบิง
กินส้มตำใส่ปลาแดก
ตัวใหญ่ๆเด้อ
ผมมากินสิ่งที่แปลกแปลกอาหารอีสา
ปลาแดกนี่สุดยอดเลยล่ะ ขวด
นอาหารอีสาน
สุดยอด
ถึงสิเผ็ด
ลองเบิง
มันก็แซ่บ
เผ็ดเผ็ดนี่แห้งคัก
แซ่บหลายอาหารอีสาน
ลองเบิงติล่ะ มาลองเบิงมาลองเบิงพันอยากกู้นะ อีสานนี่มีของดีหลายอย่าง มีบัตสุแนวมีแต่แนวแซ่บแซ่บ
What is ปลาร้าเอาฝรั่งแรปเบิ่งดู
ส้มตำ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 เหล้าใส่ปลาร้าปอกปอกปลาบายาหรือว่าลาบเป็ดลาบก้อยซอยแซ่น้ำตกซับซับซับมาแกงอ่อมจิ้มจุ่มยุ่มใส่ปากแซ่บซุบซ่า
ถูกต้อง อีหลี เผ็ดเผ็ดแซ่บ หวาย ข้าวเหนียวนำ
ข้าวเหนียวไก่ย่างซุปหน่อไม้อูเพียเผ็ดน้ำลายแตกซ่า
มาลองเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับข้าวไทยอีสานบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆมีแต่แนวนัวๆก็ยังว่า แซ่บหลายจนผู้ใหญ่บ้านจนแสบดากก็ยังว่าอุ้ย อุ้ยก็
ทำไมชอบกินกันจังผมเลยอยากลองสักครั้งผมเลยสั่งจะเป็นยังไงก็เป็นกัน
เอามันแซ่บเนาะ ไอ้บ่ลองบ่รู้
ไม่รู้จะกินได้ไหมไอผมก็ยังหวั่นใจสุดท้ายผมตกหลุมรักรสชาตินี้
ลองเบิ่งนะ
อาหารอีสา
อ่อนซ้อนหลาย
นอาหารอีสา
ฝรั่งกินตำบักหุ่ง
น กินส้มตำ ใส่ปลาแดก
อ๋อฮะ It's your boy Rap อีสาน
1 2 3 go and 6
บ่ประคอลาบก้อยซอยแซ่บโอ้ยแซ่บแท้แท้สิติดอกติดใจ
บ่อยากมาแต่เห็นของดีพี่แซ่บคักวันนี้คอยสิพาเจ้าไป
อ้อมกบก้อยกระป๋อมกับมี
จีก็ได้
ไข่มดแดงแกงหอยซอยจูปูเพียหมกหวกน้องงัวขวดหนู
ต้มอึ่งแกงน้ำใหม่มาไก่ผักลาบเท้า
นี่แหละคุณตาแม่
นั่นงัวมากัวตะแม่
เอามาปากใส่ละซิมเบิ่งซิม
พี่เดฟพี่ชาร์ปพี่บอลพี่เบนพี่เกม พี่นาย พี่เปียว
ผมมากินสิ่งที่แปลกแปลกอาหารอีสา
กอดคว้ากันมากินตัว
น